เนี่ย โรงเรียนใหม่ บรรยากาศก็อย่างที่เห็น ห่างไกลโลกน่าดู คุณเคยคิดไหมว่าครั้งหนึ่งโซเชียลจะเป็นต้นเหตุบ่อนทำลายชีวิตของคุณได้ สิ่งที่มันได้มาง่ายๆอ่ะ มันก็จะเสียไปง่ายๆได้เหมือนกัน และนั่นน่ะ ก็คือสาเหตุที่ฉันต้องย้ายมาเรียนที่นี่ แล้วมันก็คือ3 เดือนที่แล้วของฉัน
ตั้งใจเรียนลูก อย่าทำแบบเดิมอีกล่ะ
พวกแกมีลิปออกไหมอะเอาไหมโคตรสวยเลยนะ
โอ้ยไม่มีเงินอ่ะ
แล้วแกเอาไหม
ไม่อ่ะมีแล้วมาร์คซื้อให้แล้ว
อุ้ย มีคนเปย์ด้วยอ่ะอะแล้วมันเอาเงินมาจากไหนวะเปย์แกอ่ะไหนจะเลี้ยงขนมเพื่อนอีก
อืมเราไม่ได้ดูในเฟซมันเหรอมันเล่นบาคาร่านะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคจะเล่นตอนนี้เลย โอ้ยเร็วๆจูนรออยู่ เอ้ยเงินเข้าบัญชีเร็วมากอะ เออพวกแกเล่นแล้วเป็นไงบ้างวะ
ก็เสียเยอะนะ
โดนไปคนละเท่าไหร่
เยอะอยู่เหมือนกันอ่ะ
แล้วได้กำไรคืนบ้างไหมเนี่ย
ก็ได้นิดหน่อย
แล้วแบบว่าเราลงทุนไปตั้งเยอะเนาะแบบกำไรไม่แตกเลยแล้วไอ้มาร์กแบบ เนี่ยแค่เนี่ยกำไรแตกเยอะมากโพสต์รีวิวแต่ละโพสต์คือแบบรวยอะ
งั้นเราไปถามสูตรกับไอ้มาร์คดีป่ะฉันเห็นมันโพสต์รีวิวแตกทุกรอบเลยอ่ะ
มันมีความรักเว้ยเป็นรูปหัวใจดู
นี่มาร์คแกแนะนำสูตรให้พวกฉันหน่อยดิ
เห็นโพสต์ทีไรก็โบนัสแตกทุกรอบเลย
โซเชียลก็เหมือนโลกคู่ขนานที่พร้อมจะทำลายเราทุกเมื่อแบบไม่มีข้อแม้ หากเรายังขาดสติในการใช้
พวกแกก็ระดมทุนดิ คนละ100 200มันก็จะได้เยอะแค่ไหนลองคิดดูดิวะ
นั่นก็หมายถึงคุณ คุณ คุณด้วย ที่จะตัดสินใจเลือกทำ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ เธอคิดดีแล้วใช่ไหม ถ้าพลาดมาแล้วอ่ะ มันเอาคืนไม่ได้
เงิน500ที่เพิ่งได้มาโดนกวาดเรียบหมดเลย
ความรู้เท่าทันเท่านั้นที่มันจะเป็นเชือกที่คอยดึงคุณไม่ให้ดิ่งลงหุบเหวลึก ไม่ว่าพวกเธอจะมีกลวิธีใดมาเอาคืน ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะอัลกอริทึมได้หรอก
และฉันก็คิดว่าคุณเอง
และฉันก็คิดว่าคุณเอง
ก็มีเชือกที่ชื่อว่า
ก็มีเชือกที่ชื่อว่า
รู้เท่าทัน
ตั้งใจเรียนลูก อย่าทำแบบเดิมอีกล่ะ